สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบ ครับ สิบห้า เอฟ ซี ทางช่องครับ มาโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับ กับตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพูครับ อ่าเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบครับบ่พลาดนะครับพี่น้อง งวดที่แล้วนะครับ ปู่ให้มาสามกับหนึ่งครับหนึ่งกับมานะครับงวดนี้สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าปู่สิฟันเน้นมาเป็นตัวใดนะครับสำหรับเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบนะครับ และก็สำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับก็แตก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมา สองพฤษภาคมนี้เข้ามาลุ้นกันว่า ปู่สิฟันเน้นให้เป็นตัวใด เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี ที่บ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับกับแนวทางตัวเลขปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพูครับ
การค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรแอดมิน
ครับ
ค่ะปู
แอดมินจะ
ค่ะมื้อนี้มาติดตามตองหวัดนะคะปู
อ่าถ่าอยู่คือกัน แต่ว่าก็ได้ส่งให้ตั้งแต่วันที่สิบหกพุ่นล่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เทียบเท่ากับได้ออกให้แอดมินได้เบิ่งเป็นประจักษ์เป็นพยานคนแรกนั่นล่ะออกรุ่นที่หลังก็บ่เป็นหยังออกช้าก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
อ่าบาดนี้ไปแล้วเด้บาดนี้ฝนฟ้าครึ้มมาฝนสิตก
ครับปู่
จวดเลยแมันบ่ค่ะมื้อนี้
รวดเลยย่านสัญญาณบ่ชัดแหม
ค่ะ เอาฝนสิตกนะคะ เอฟ ซี ทาง
อ่า
บัดปูยูนะคะเนาะทางหนองบัวลำพู
เอาสองตัวมาตัวบนบวกล่างเด้อ
เลขวิ่งนะคะ
แม่นเลขเด่นก็ได้เอาเข้าใจนั่นล่ะห้ากับศูนย์
ครับ
อ่าเลขวิ่ง เงินล้านได้นี่ค่ะ เขาสู้อ่ะ
เงินล้านแล้วมากหนึ่งโตสงวัดเนาะ
มีแต่กินกับเจ้า
ค่ะ
อืม
ห้ากับศูนย์นะคะ
แม่นบัดที่ว่าเอา เอฟ ซี ได้ยินที่ว่าเอาสำนักใดคือให้แต่คือกันเบิดแท้ บ่ได้ลอกเลียนไผตั้งแต่วันที่สิบหกคำนวณแล้วก็ส่งให้แอดมินมึงเลย
ค่ะ ค่ะปู
มันก็มาออกบัดนี้เลขสามตัวบนเด้อสองหางว่าสิเอาหางเดียวกันเด้ ที่แรกๆคิดไปคิดมาคือสิประมาทโพด
ค่ะ
ครับปู่
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
อ่ากับ ห้าศูนย์สาม
กับห้าศูนย์สาม
นี่ล่ะว่าสิเอาห้าศูนย์สามเม็ดเดียวทันเด็ดแล้วให้ตัดถ้ากันตัดเด่นเอาว่าซั่น
ค่ะ
คิดไปเห็นบ่อยากประมาทอีกว่าซั่นดอกก็เลย บัดนี้เลขสองเอ่อเลขสองตัวเด้อเป็นบนล่างมัดรวมบ่หลายคือเก่าดอกก็พยายามกระชับอยู่นั่นล่ะมันก็เป็นบางงวด
ค่ะ
เอ่อศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
อ่าศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
กันไปที่ศูนย์หนึ่ง
กันศูนย์หนึ่งค่ะ
เน้นเด้อบาดนี้เลขวิ่งเน้นศูนย์
เลขวิ่งเน้นศูนย์นะคะ
อ๋อศูนย์สิมาอีกบ่ปู่
มันตกศูนย์เด้
ครับสู
คำนวณมันตกศูนย์เด้ก็ว่าตามสูตรเนาะ
ตาม ตาตามสูตรเนาะปู่
อ๋อเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันสามกับหนึ่งเด้หนึ่งมันก็มาให้บนพันไปออกไปล่างให้สิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดเนาะสิบห้าไปเที่ยวออมสินอีกแล้ว
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ครับ แม่นอยู่ปู่
ออมสินออมสินข่อยออกดูดูมันเป็นหยังบนไปออมสินเพิ่นแหม
ค่ะ
ครับ
ต่องวดดีหลายงวดซ้อนแล้วแล้วบัดนี้อ่าเลขเลขเน้นสามตัวคือห้าศูนย์สามนี่ล่ะ
เน้นตามตัวคือห้าศูนย์สามนะคะ
เออเฮ็ดได้หกกะหกหกประตูก็เฮ็ดไปว่าสิปล่อยหางนี่หางเดียวขึ้นไปขึ้นมาย่านประมาท
ค่ะ
วันนี้เลขสองตัวเป็นอื่นบ่ได้หรอกก็ศูนย์ห้ากับศูนย์สามนี่ล่ะ
เน้นสองคู่นะคะเนาะ
อืม
โอ้ทำโค้งสุดท้ายไปที่ปูนี่
อืมแต่ว่าเน้นเน้นหนักอีหลีบาดนี้หนักคักๆก็คือศูนย์สามนั่นดิ
เน้นนะคะค่ะคือศูนย์สามนะคะเนาะ
อืม เน้นแบบหาดาวเลยบ่ปู่
อืม ก็เท่ากับแบบห้าศูนย์สามมันน่ะตัวตัวเก่งว่าดอก
อื
ค่ะ
ม
ส่วนหนึ่งศูนย์ห้านี่เป็นตัวรองมันก็ยังติดศูนย์ห้าไว้คือเก่าหนึ่งหนึ่งอย่างมันมาหลักร้อยซื้อดอก
ค่ะ
ครับปู่
อืมบัดนี้มาสูตรเลขไม่น่าลงทุนเด้บาทเนี่ย
ค่ะ
ครับปู่
หางวดซ้อนแล้วเด้
แม่นครับ
ค่ะ
อืมบ่ว่าเอาอยู่คุยใหญ่แท้น้อว่า เอฟ ซี ว่าที่ว่านี่ก็บ่ล่ะผู้ขายก็ดีมันบ่ทันหลุดผู้ขายก็ว่าไปตามสูตรจนมันหลุดจังสิยอมรับบ่ต่อไป
อืม
ค่ะ
อืม
ห้างวดติด
อ่าเลข เลขที่บ่น่าลงทุนนะคะ คือเลขดับนะคะเนาะ
อ่า อ่ามันอาจจะมาบ่
หาปูไฮมา หาหางวดแล้วนะคะ ดับสนิทนะคะ
อ่า
ดับไปกับบนล่างนะคะอาถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายนะคะเนาะ
บ่มาให้เห็น อืม
ครับ
แม่นบ่มานำกันเลยจะฮีดนี่
ค่ะ
อย่าว่าแต่บ่มาให้เห็นบ่มานำกันเลยตัวใดตัวหนึ่งนั่นน่ะ
ค่ะ
อ่างวดนี้ก็มีสี่แปด
งวดนี้มีสี่แปดนะคะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
มันกลับในสูตรมันเอง
ค่ะ
หนึ่งหาเด้บัดนี้
หนึ่งห้าค่ะ
จุกเว้ยจุกเด้บัดนี้ที่ถือด่าก็ย้อนหนึ่งหานี่ก็บอกว่าจักดอกปูก็ได้
ค่ะ
อืม
<laughs>
หาสามเด้บัดนี้
ห้าสามค่ะ
อืมนี่ตัวหนึ่งสองสอง
สองสองค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
อ่าอันนี้ล่ะเลขไม่ไม่น่าลงทุนแต่มันมีอีกคู่หนึ่งปูขอใส่คำว่า มีสิทธิ์มาได้อยู่แต่ว่ามันติดในเลขสูตรดับแหม
ค่ะ
เอาจังใดคันว่าบ่มาก็คือว่าบ่มาโลดอย่าว่าบ่มีอย่าว่ามีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์ดอกแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
อ่า
อืม
ศูนย์หก
ครับปู่
เบิดแล้วจักหางนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบเอ็ดครับ
สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองไปกลับบนล่างเป็นสี่สิบสี่ตัวว่าจังได
ค่ะ
นี่นะ
โอ้ถือว่าท้าทายมัจจุราชอยู่ที่ปู่
เอามาหางวดแล้วเด้
แม่นอยู่ดอกหว่าครับ
อยู่แต่เลขดังก็บ่ได้มีเจตนาที่ไปจะไปหักห้ามมันเลขแต่ละคน เอฟ ซี ก็เป็นนักคำนวณอยู่แล้วปู่เชื่อแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
ครับ
เอาเราหาหนึ่งอะเด้หาหนึ่งหาเจ็ดหกหาไล่มาหาแปดไล่มาแต่พุ่นมันก็บ่มาอีหลี
ครับ
ซ้ำบ่นำเจ้าของยังไปพลาดเสียบ่เชื่อบ่เชื่อว่ามันสิเข้ายาวงวดมันออกงวดไอ้งวดปู่ดับศูนย์เจ็ดนั่นน่ะมันออกศูนย์เจ็ดหั่นน่ะ
ค่ะปู่
เออบ่แม่นมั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 นออกไอ้อิหยังอะมันออกมันออกอืมนั่นล่ะงวดนั้นน่ะบ่เชื่อว่ามันสิอยู่นะไปซื้อศูนย์เจ็ดมันบ่ออกมันมาออกเจ็ดสามเห็นไหม
ค่ะปู่
ครับ
นั่นล่ะงวดนั้นเบิดน้ำเชื่ออันบ่บ่เชื่อว่ามันสิอยู่ <laughs> งวดนั้นเป็นงวดที่สี่จำได้
ครับ
งวดนี้คันคันเอาอยู่แสดงว่าติดกันเป็นงวดที่หก
ค่ะปู่
แม่นครับ
คันคันมันสิหลุดถือว่าเป็นงวดแรกที่มันหลุด
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตราบใดที่มันยังบ่ทันหลุดปู่ก็สิขอบ่ไปตามสูตรแบบนี้เรื่อยๆนี่นะ
ค่ะ
อืม
อ่ะแน่นอนกองสลากบ่มีเลขดับย้ำเห็นด้วยกับคำนี้คือเก่า
ครับ
แต่เมื่อปู่ลองเฮ็ดมันตามสูตรของปู่เอามาเผยสูตรลองเบิ่งมันก็หางวดติดละแหม
ค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้สิขอย้ำไว้ตอนที่ทิ้งทวนไว้
ครับ
ให้ เอฟ ซี ทุกคนนี่หันไปเข้าแถวเบิกเงินอยู่ธนาคารออมสินนำแน่เด้อ
อื
ค่ะ
ม
ไปเบิกดิ
ค่ะ
ครับ
ไปเปิดบัญชีใหม่เลยล่ะเลขของปู่พากันไปไปทางออมสินแน่
ค่ะ
แม่นครับปู่
อ่าปู่ว่าอย่าลืมซื้อออมสินไว้นำเด้อค่ะแนวทางของปู่ไปออมสินหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะปู่
โอ้สี่งวดซ้อนแล้วบ่นาง
ค่ะ แม่นค่ะ คันผู้ใดติดตามปู่อีหลีก็คือสิรู้เลยค่ะ ว่าไปออมสินหลายงวดติดแล้วนะคะ
วังหันมันไปหนึ่งสิบห้าตรงเด้
แม่นค่ะ
นั่นแหละออกบนจ่อยตัวสิบห้านะอ่า
งวดนี้
บัดนี้
ครับปู่
บัดนี้ว่าสิบ่เว้าสู่ฟังอดบ่อยู่ดอกบ่ได้เกี่ยวกับสูตรคำนวณเด้อเมื่อคืนขอนแก่น
ค่ะ
เป็นเลขฝันเป็นเลขนิมิตก่อนสิแจ้งเกือบตื่นบ่ทันบิณฑบาต
ค่ะ
ครับปู่
ว่าฝันว่าเลขออกแล้วเจ้าได้บ่ว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งมาย่างมาถามปู่
ค่ะ
มันออกตัวใดก็บ่ทันได้บอกเฮาเด้เฮาถามกลับคืนโอ้ยแต่ว่าแต่ว่าข่อยได้ห้องทองไว้แล้วว่ามันออกลางแล้วข่อยห้องทองไว้แล้วมันออกตัวใดล่ะว่าซั่นกุโสคุ้มถามเป็นเทื่อที่สองเนาะ
ค่ะ
ออกสองเก้านั่นแหล้วห้องทองไว้แล้วล่ะข่อยว่าซั่น
อันนี้คือความฝันนะคะเนาะ
อ่าอันนี้อันนี้เลขฝันเมื่อคืนนี่ขอนแจ้ง
สองเก้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ
บ่ได้เกี่ยวกับ้เลขสูตรคำนวณเด้อ
ค่ะ
บ่เกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณเลยนี่ล่ะ
เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ
เอา
อ่าครับเป็นเลขความฝัน
ว่าสิบ่เว้าสู่ฟังว่าสิบ่เว้าสู่ฟังอดบ่ได้มีหยังก็หงายมือให้กันเห็นเบิดโลด
บ่เว้าบ่ได้เดะปู่มันสิเจ็บท้อง
ค่ะ
มันจังว่านั่นแหล้วจังว่ามันสิอัดอั้นตันตาย
<laughs>
<laughs> ว่าบ่ให้เว้าว่าสิบ่เว้าว่าซั่นคนนี่เห็นเนาะแม่นบ่
ครับปู่
มีหยังก็อยากเว้าสู่ฟัง
แม่นครับ
จักสิแม่นบ่แม่นดอกฝันก็ดีหรือว่าเลขคำนวณก็ดีงวดนี้ได้ก็มั่นใจคือเก่าล่ะ
ครับปู่
ค่ะ
ปู่ว่าคันแม่นเลขสามตัวลงทุนหนักๆเนี่ยเฉพาะปู่เองปู่ก็ว่าสิเอาหางเดียวนี่แหล้ว
อื
หาศูนย์สามได้เป็นบ่ค่ะ
ม ครับปู่
เบิดเบิดเมือง
มั่นใจคักเนาะปู่งวดนี้เนาะ
ค่ะ
มั่นใจ
อ๋อครับ
มั่นใจ
อย่าลืมเด้อค่ะสำหรับเหล็กวิ่งซ้ายวิ่งของปูนะคะ
อ่า
เดินดีมาตลอดนะคะงวดที่แล้วปูให้สามกับหนึ่งกับมาหนึ่งนะคะงวดนี้หากับศูนย์แห่งว่าเป็นเลขวิ่งเงินล้านนะคะ เพิ่นเคยวิ่งนะคะเนาะ เอฟ ซี เคยวิ่ง ถึงตัวละเป็นล้านก็เคยมีนะคะเนาะ
แม่น เพิ่นเคยเฮ็ดประวัติไว้ให้แล้ว
ค่ะ
แต่ซุมื้อนี้ก็ยังส่งให้เพิ่นอยู่บ่เซาดอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังสู่ฟังเฮาก็บ่ได้ว่าดอกมิตรภาพสำคัญนะ
ค่ะ ค่ะปู
อ่าสุดท้ายนี่ฝนก็กำลังสิตกฟ้าก็ฮ้องบึ้นบั่นอยู่ทางข้าง
บอกมาตกทั้งเมืองสกลในเด้อปู่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสิบอกมันไปดอกคันมันยังตกมามือค้ำไว้ก็บ่ฟังดอกอิหยังก็ได้มันบ่ทันได้ตกอย่าฟ้าวพากันว่าเที่ย
มันฮ้อนมันฮ้อนคักปู่
ค่ะ
อ่าฮ้อนแรงคือกันในกฎนี้ก็ได้เอ้า
ครับ
ขอให้สุผู้สุคนจงเอานำไปพิจารณาแล้วเบิ่งส่วนผู้พิส่วนปู่นี่พิจารณาดีแล้วจึงนำมาออก
ครับปู่
อืมบ่ว่าสิเป็นเลขสูตรคำนวณเลขวิ่งต่างๆเลขสูตรดับรวมทั้งเลขเลขเลขฝันพร้อม
ครับ ครับปู่
เม็ดเดียวแต่อย่าลืมในเลขฝันนี่เด้อมันเลขหกกับเลขเก้าปู่จะขอเว้าตัวนี้ตัวเดียวทิ้งทวนไว้
ครับ
ค่ะ
เลขอื่นปู่บ่ตีไปกลับมันดอกสองเป็นห้าสามเป็นแปดปู่บ่เอาดอกแนวนั้นปู่บ่เอาปู่เอาแต่เฉพาะเกี่ยวสัมพันธ์กับหกกับเก้านี่เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
อ่าขอให้ทุกคนจงโชคดีได้มีโชคมีลาภแล้วก็หลายๆคนคันไปเที่ยวธนาคารออมสินก็พากันเบิกมาละหลายนำ
ค่ะปู
ครับปู่
จังมาเอาอยู่ไทยต่อตัวรัฐบาลต่อตัวนะว่า
ค่ะปู
ครับปู่
อันนี้อยากให้ไปเป็นจังซั่นน่ะนะความหวังน่ะนะ
ค่ะปู
ครับปู่
อ่าเจริญพร
สาธุครับ
สาธุค่ะ ชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ
ครับ
แนวทางของปู่นะคะกับเท่ากับว่าสรุปโค้งสุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่าปู่เน้นให้เลยนะคะเนาะแนวทางเป็นชุดบนล่างเด้อค่ะอ่าแนวทางเป็นชุดบนล่างนะคะ เบิ่งใบสคริปต์ให้ดีนะคะ
ครับ
เลขวิ่งของปู่นะคะเป็นยังคือได้มาเป็นเลขวิ่งเงินล้านนะคะ เพราะว่านะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เพิ่นเอาไปวิ่งโตรับเป็นล้านนะคะ เคยถือกันมาหลายงวดติดแล้วนะคะ นี่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วสำหรับเลขวิ่งของปู่นะคะ ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้สามารถเอาไปประกบคู่กันเองได้นะคะ หาเลขเด็ดๆดีๆ มาใส่ของเพิ่นได้เลยนะคะเนาะอ่าชุดสามตัวนะคะมี หนึ่งศูนย์ห้า ห้าศูนย์สามนะคะ ชุดสองตัวบนล่างมีนะคะศูนย์ห้า ศูนย์สามแล้วก็ห้าแปดนะคะเนาะตัววงกลมแดงๆคือตัวเน้นเด้อค่ะ ตัวกันก็มีศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็เลขความฝันนะคะ เพิ่มเติมก็คือสองเก่านะคะเนาะสำหรับเลขดับบนล่างไปกลับนะคะ
ครับ มีอยู่ครับจากครูมาเบิ่งกันนะครับ มี สี่แปด หกสี่ เจ็ดเจ็ด ศูนย์แปด สามเก้า สี่หก หนึ่งห้า ห้าสาม สองสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์หก นี่คือเลขดับเป็นบนล่างนะครับ พร้อมตัวกลับนะครับถ้าเฮาคิดเป็นพร้อมตัวกลับก็สี่ยี่ ยี่สิบสองคู่นะครับ เอฟ ซี ไปกลับบนล่างกะ
ไปบนบนล่างก็จะเป็นสี่สิบตัว
ครับเป็นสี่สิบสี่คู่นี่ครับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับ ประหยัดต้นทุนเฮา
ค่ะอ่ะอันนี้แคปหน้าจอเบิ้งนะคะ เป็นแนวทางเพราะว่ามีใบสคริปต์เก่าใบสคริปต์ใหม่ให้เบิ้งนะคะ เบิ้งวันที่ให้ดีนะคะเนาะ
ครับอ่า
หางวดที่แล้วนะคะ ปกติปู่สิให้บนล่างนะคะงวดที่แล้วเพิ่นแยกบนแยกล่างปรากฏว่าให้บนลงล่างนะคะตัวเน้นเลยนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็เลขวิ่งกับเขาหนึ่งนะคะ เลขที่บ่น่าลงทุนนะคะเนาะเลขดับก็คือดับอยู่นะคะหาหางวดติดแล้วนะคะเนาะสำหรับสูตรนี้ของเพิ่นนะคะ
ครับ ครับ
เอาไปประหยัดต้นทุนกันได้นะคะ หรือว่ามีเลขที่ตรงใจ เอฟ ซี มักนะคะจะซื้อก็ได้นะคะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ
ครับ อ่าสำหรับเลขความฝันปู่ก็ย้ำอีกนะครับว่า สองเก้าให้พิจารณาแน่เพื่อเป็นหกนะครับ ก็คือเป็นสองหกนั่นแหละครับ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
ครับฝากตอนกัน
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอลา เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ คุณพ่อวิไลให้โชคฉบับผ้ารวยนะคะ บาวกุ้งผ้ารวยนะคะ ช่องผู้พาชาแนลนะคะเนาะ
ใช่เลย ครับ
ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันในคลิปหน้าให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ